ข่าวของนายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอคอนบุรีนะครับได้นำทีมจับมือเผาป่าเขาภูประดู่แล้วก็ลักลอบตัดไม้วันเดียว2เคสเลยครับ นายพีรวัฒน์ ธีรวัฒนา นายอำเภอคอนบุรีพร้อมด้วยนายปณิธานคูณค้ำหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่นม.6 คอนบุรีนำกำลังเข้าจับกุมนายนาดทรายจังรีดอายุ 73 ปีซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาภายหลังจากที่ชุดลาดตระเวนร่วมเฝ้าระวังไฟป่าและการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีการจัดกำลังร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองอำเภอคอนบุรีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่นม.6 คอนบุรีออกลาดตระเวนไปพบนะครับขณะที่กำลังจุดไฟเผาริมป่าเขาภูประดู่ท้องที่บ้านไผ่หมู่ที่ 6 ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีโดยระหว่างเข้าจับกุม ไฟก็กำลังเริ่มที่จะลุกไหม้ไปได้เพียงเล็กน้อยครับ เบื้องต้นนายนาดผู้ถูกจับกุมก็ยอมรับนะครับว่าเป็นผู้ใช้ไฟแช็กเนี่ยจุดไฟเผาป่าจริงเนื่องจากเห็นว่าพื้นที่ป่าบริเวณนี้เกิดไฟไหม้ มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เลยไม่คิดว่าจะเป็นอะไรหากเผาในจุดที่ ยังเหลือ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสวนยางตัวเอง และยังจะอยู่คอยดับอยู่แล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหามีความผิดพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 54 ที่ห้ามมิให้ผู้ใดแผ้วถางหรือเผาป่าซึ่งมีระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคอนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้เมื่อช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันนี้ก็ยังสามารถจับกุมนายทองอินโสมกลางอายุ 67 ปีชาวบ้านตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีครับ โดยจับได้พร้อมรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีบรอนซ์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับขณะกำลังบรรทุกไม้เต็งจำนวน 42 ท่อนปริมาตร 1.11 ลูกบาศก์เมตรออกมาจากป่าเขาภูประดู่โดยใช้เส้นทางบ้านสะหลวงหมู่ที่ 13 ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรี นอกจากนี้ยังยึดเลื่อยโซ่ยนต์จำนวน 1 เครื่องบาร์ 1 อันนะครับแล้วก็ยังมีโซ่ยนต์อีก 1 เส้น ก่อนแจ้งว่ามีความผิดตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 มาตรา 69 ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคอนบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นเดียวกันครับ